ดีครับ เอาบักออฟอ่ะ
เอาไปตัดผมครับพี่
ไอ้เหี้ย
นั่นแหละครับพี่
ใช่ โอ้ไม่อ่ะ
ผมพูดชัดอยู่นะผมพูดชัดอยู่ผมพูดชัดอยู่
โอ้โห
เป็นไงบ้างครับวันนี้
ดีครับก็ น้ำหนักกำลังดีครับ
เฮ้ยผมร่วงเหมือนกันน้ำหนักผมร่วงเหมือนกัน
ลงเท่าไหร่
เหลือ14แล้วพี่114
เพราะอะไรเลยเพราะว่าไม่ค่อยกินเราไม่ค่อยวันนี้ไม่ได้แบบว่า
ไม่กิน <laughs> ไม่กิน
ลุยกินมาก
หน้าใสขึ้นนะพี่
ดีนะน้ำหนักลง เยอะเลย ทำอะไรกันอยู่ครับผม
เพื่อนๆเตรียมตัวไปเที่ยวสงกรานต์กันพี่ กลับต่างจังหวัดกัน
เดินทางปลอดภัยเที่ยวให้สนุกเป็นไงดัดฟันแล้วมันกึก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 ไหม
ไม่ค่อยพี่ยังใช้ชีวิตได้อยู่
ต้องใช้เวลาเท่าไหร่
2 ปีครึ่ง
โอ้โห
หมอไม่ให้ดัดใสเขาบอกให้ดัดใสต้องเป็นคนที่เคยทำมาก่อนหรืออะไรเงี้ยครับ
ไม่ใช่มันมีดัดใสมันมีสองแบบ คือมันมีใสแบบแลบแต่ละแลบแล้วก็ แบบแพงดัดได้แบบที่มันไม่แพงก็คือคนต้องเคยดัดมาก่อน
อ๋อ
มันก็จะแบบว่ากลับคืนทรงรูปได้แต่จริงๆมันดัดได้อยู่ เร็วกว่าด้วย
แขนดีขึ้นไหมพี่
ไม่ดี <laughs> บอกเลยว่าเป็นอะไรที่เอ็นนี่มันเป็นอะไรที่น่าเบื่อมากมันนานระยะยาว แต่ดีวันนี้ผมเดี๋ยวคืนนี้ได้ฉลองกินเยอะๆ <laughs> เดี๋ยวไปทำนู่นทำนี่ก่อน
ได้ครับพี่
สวัสดีครับเพื่อน
ได้ฮะเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยววิ่งตามไปครับพี่
ๆได้เดินก็ได้ไม่ต้องวิ่ง
โอ้